สองนาทีเหรอ เฮ้ย 那说搞这样，他那讲多单多单路说啥？这又说的啥？นอแล้วนอทอมไปสาตายแล้วเนาะ โอเค เพลงนี้คืนนี้เราเตรียมเพลงมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะไม่เบรกจะไม่หยุดบ่อยๆนะเพราะว่าเราจะเล่นยาวๆคืนนี้ทั้งคืน
เพลงต่อไปนะฮะมอบพิเศษให้กับพี่ชายที่แอบซุ่มอยู่ข้างหลังนะฮะ อันนี้ เสือซุ่มนะฮะเสือซุ่ม
เอา
เสือซุ่มเหรอ
ซุ่มซุ่มอะไร โอเค แต่ในนี้มีใครอยากเป็นแฟนนักร้องบ้างครับ พิเศษครับเพลงนี้ เล่นเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับผมแต่ว่าเพลงยังไม่ได้ปล่อยนะครับเป็นเพลงของ ต่อบีทแบนด์แล้วก็โอเว่นแล้วก็ดูเนะนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพลงที่ยังไม่ปล่อย แล้วก็จะไม่ปล่อยใช่ไหม แล้วก็จะไม่ปล่อยเลยครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อย
โอเคเพื่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวลองฟังกันเลยดีกว่า ดีเจ let's go
ใครอยากเป็นแฟนนักร้องส่งเสียงดังๆหนึ่งทีหน่อยนะ
ที่มีแฟนเป็นนักร้องที่ใครต่อใคร เขาว่านักร้องนั้นได้ใจ จะตัวใช่ไหม สาวสาวลุมล้อมอยู่รอบกาย ทำให้เธอต้องลำบากใจขอโทษนะครับที่ฮอตเกินไปรูปร่างของฉันนั้นอาจดู bad boy bad boy แต่ที่จริงชีวิตผม sad boy sad boy.